สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง อาหารและสารอาหารนะคะ ในเนื้อหาที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องอาหารหลักห้าหมู่ เราจะไปดูกันว่าอาหารหลักห้าหมู่เนี่ยหมายความว่ายังไง ทำไมเราต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ อาหารแต่ละหมู่มีอะไรบ้าง แล้วก็ให้สารอาหารประเภทใดบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ทำไมเราต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ นักเรียนเคยสงสัยกันไหมคะ นั่นก็เพราะว่าอาหารแต่ละหมู่เนี่ยมีสารอาหารที่มีความจำเป็นต่อร่างกาย ถ้ารับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ร่างกายเราก็จะแข็งแรง เราจะได้ไม่เจ็บป่วยง่ายด้วยค่ะ เอ แล้วอาหารกับสารอาหารมีความแตกต่างกันยังไงนะ อาหารก็คือสิ่งที่เรารับประทานเข้าไป ส่วนสารอาหารก็คือสารที่เป็นองค์ประกอบที่อยู่ในอาหาร พูดง่ายๆก็คือเรารับประทานอาหารเข้าไป เราก็จะได้สารอาหารออกมานั่นเองค่ะ เรามารู้จักกับอาหารหลักหมู่ที่หนึ่งกันก่อนนะคะ หมู่ที่หนึ่งได้แก่ เนื้อ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อปลานะคะ ก็คือเนื้อสัตว์ต่างๆนั่นเองค่ะ ไข่ นม ถั่วเมล็ดแห้งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถั่วเขียว ถั่วแดง ถั่วเหลือง ถั่วลิสงนะคะ แล้วอาหารหลักหมู่ที่หนึ่งให้สารอาหารประเภทใดล่ะ อาหารหลักหมู่ที่หนึ่งนะคะ ให้สารอาหารที่ชื่อว่าโปรตีนค่ะ นักเรียนจำไว้นะคะ ถ้าเราอยากได้รับโปรตีน ถ้าเราต้องการให้ร่างกายเราได้รับโปรตีน เราต้องรับประทานอาหารในหมู่ที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือพวกเนื้อสัตว์ต่างๆ ไข่ นม ถั่วเมล็ดแห้ง หรืออาหารหรือผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากเนื้อ ไข่ และนม และถั่วนะคะ อาหารหลักหมู่ที่สอง ได้แก่ข้าว แป้ง แป้งต่างๆเลยนะคะ พวกแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวโพดนะคะ น้ำตาล เผือก มัน ไม่ว่าจะเป็นมันหวาน มันม่วง มันฝรั่งนะคะ มันเทศทั้งหมดเลย ขนมปัง ขนมปังเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากแป้งนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเรายังหมายรวมไปถึงว่าอาหารต่างๆ หรือ เมนูต่างๆที่ผลิตขึ้นมาหรือว่าทำขึ้นมาจากแป้งจากน้ำตาลนะคะ จากข้าวจากเผือกจากมัน ก็จะรวมเป็นอาหารหลักในหมู่ที่สองทั้งหมดเลย ซึ่งอาหารหลักในหมู่ที่สองนี้จะให้สารอาหารที่ชื่อว่าคาร์โบไฮเดรตนะคะ จำไว้นะคะ ถ้านักเรียน อยากได้ คาร์โบไฮเดรตก็ต้องรับประทานอาหารหลักในหมู่ที่สองนะคะ ก็จะเป็นพวกข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันต่างๆเนาะ อาหารหลักในหมู่ที่สาม ผักต่างๆค่ะ โดยเฉพาะผักใบเขียวนะคะ พืชผักต่างๆเลย อา อาหารหลักในหมู่ที่สามเนี่ยให้สารอาหารอะไรบ้างนะคะ สารอาหารที่เราจะได้รับในอาหารหลักหมู่ที่สาม พวกผักต่างๆเนี่ยก็ได้แก่ วิตามินและเกลือแร่ค่ะ อา อาหารหลักในหมู่ที่สี่นะคะ หมู่นี้ก็จะเป็น ผลไม้ต่างๆ หมู่ที่สามเป็นผักต่างๆนะคะ หมู่ที่สี่เป็นผลไม้ต่างๆ ซึ่งในหมู่นี้นะคะจะให้สารอาหารเช่นเดียวกันกับหมู่ที่สาม นั่นก็คือวิตามินและเกลือแร่ค่ะนักเรียน อาหารหลักในหมู่ที่ห้า หมู่สุดท้ายนะคะ จะได้แก่ น้ำมันไขมันไม่ว่าจะเป็นน้ำมันจากสัตว์ หรือไขมันจากสัตว์ น้ำมันจากพืช ไขมันจากพืช นะคะ อ่า และรวมไปถึงเนยด้วยนะคะ และรวมไปถึงเมนูทุกเมนูนะคะ ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเลยที่เกิดขึ้นจากน้ำมันและไขมันนะคะ อาหารหลักหมู่นี้จะให้สารอาหารที่ชื่อว่าไขมันค่ะนักเรียน ไขมันเนี่ยมีประโยชน์นะคะ ให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ แต่ว่าถ้ารับประทานมากเกินไปก็อาจจะทำให้อ้วนได้นะคะ ภาระงานที่ครูจะมอบหมายวันนี้นะคะ ก็คือใบงานเรื่องอาหารและประเภทของสารอาหารนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ด้านบนที่เขียนว่าหมู่หนึ่ง หมู่สอง หมู่สาม หมู่สี่ หมู่ห้า ให้นักเรียนนะคะ ระบุว่าหมู่ที่หนึ่งเนี่ยได้แก่อาหารประเภทใดบ้างนะคะ หมู่ที่สอง หมู่ที่สาม หมู่ที่สี่ หมู่ที่ห้า ได้แก่อาหารประเภทใดบ้าง อ่ายกตัวอย่างนะคะ ข้อที่หนึ่ง หมู่ที่หนึ่ง ได้แก่อาหารประเภทเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดแห้งต่างๆ อ่ะ อันนี้ตัวอย่างนะคะ ครูเฉลยแล้วข้อหนึ่งเนาะ ต่อมาด้านล่างนะคะ จะเป็นสารอาหารนะคะ สารอาหารมีทั้งหมด หก ประเภทด้วยกัน ได้แก่อะไรบ้าง อ่า ได้แก่โปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน เกลือแร่ ไขมัน และอย่างที่หกนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยงั้นก็คือน้ำนั่นเองค่ะ ครูเฉลยแล้วนะคะ สารอาหารด้านล่าง เพราะฉะนั้นนักเรียนน่าจะพอทำใบงานได้นะคะ อย่าลืมนะคะ เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม ใครที่ทำผลงานได้ดีเนี่ยครูมีรางวัลให้นะคะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาเรื่องอาหารหลักห้าหมู่ ซึ่งครูได้สรุปมาให้นักเรียนนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจกันไหมคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมภาระงานของเราใบงานหนึ่งหน้านะคะ นักเรียนทำมาให้เรียบร้อย เป็นระเบียบสวยงาม อย่าลืมระบายสีตกแต่งให้สวยงามด้วยนะคะ ผลงานของใครที่ทำได้ดีนะคะ ครูจะมีรางวัลให้ แล้วพบกันใหม่นะคะในเนื้อหาหน้า เรื่องประเภทของสารอาหารสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ